ได้ซ้ำซ้ำ โอเคนะครับ ความพยายามไม่สิ้นสุด อย่าหยุดยอมแพ้นะครับ ขอบคุณมากครับ เรามาโชว์ผลงานกันครับ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยครับ ลาบชิ้นควายในวันนี้ นะครับยำค่ำยำแรง ขอบคุณมากครับผม